สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันพฤหัสบดีนะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับ วันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกัน2คู่นะครับคู่แรกเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่างแอสตันวิลล่าเจอกับเบอร์ลี่นะครับแอสตันวิลล่านั้นต้องบอกว่า ลอยตัวแล้วนะครับเพราะเขาไม่มีอะไรต้องลุ้นในขณะที่เบอร์ลี่เองยังต้องการแต้มหนีตายนะครับ ดูจากฟอร์มโดยรวมต้องบอกว่าเบอร์ลี่วันนี้มาสู้แน่นอนนะครับคู่หน้าเป็นมักเวลกอเน่แล้วก็วูดแบ็คฮอตเช่นเดิมนะครับตัวเจ็บนะครับวันนี้ก็พวกเบนมีเอริกปีเตอร์เจโรดิเกวสนะครับเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับมาเตวีด้าแอชลีย์เวสต์วูดแล้วก็โยฮันกุดมุนสันนะครับนี่คือรายชื่อที่ไม่น่าจะพร้อมลงสนามของเบอร์ลี่นะครับส่วนตันวิลล่านะครับของเซนเจอราร์ดนะครับวันนี้คู่หน้าเป็นโอลิวัตกินแล้วก็แดนนี่อิงนะครับวันนี้ยังไม่มีรอนไบลี่นะครับแล้วก็ เอสลี่คอนซ่านะครับกองหลังที่เจ็บมาจากเกมล่าสุดที่พวกเขาเสมอคริสตัลพาเลซ 1-1 วันนี้วิลล่าได้เปรียบเล่นในบ้านแม้ว่าจะลอยตัวแล้วก็ตามนะครับแต่ผมเชื่อว่า พวกเขายังเล่นเต็มที่อยู่นะครับเบอร์ลี่เองวันนี้ต้องการ3แต้มเพื่อความอยู่รอดแต่ดูแล้วไม่ง่ายนะครับเรทคู่นี้ดูแพงแปลกๆกัดฟันเชียร์วิลล่านะครับผมเชื่อวิลล่าได้เปรียบเล่นในบ้านน่าจะเบียดชนะได้เชียร์ตันวิลล่าไปนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่ระหว่างเชลซีเจอกับเลสเตอร์นะครับเชลซีเองนั้นลอยตัวแล้วนะครับพวกเขาได้ไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนแล้วนะครับส่วนเลสเตอร์เองก็เตะให้ครบโปรแกรมนะครับเป็นแต่ว่าเลสเตอร์ผลงานช่วงหลังดีนะครับชนะนอริช 3-0 แล้วก็ชนะวัตฟอร์ด 5-1 เรียกว่าเกมรุกกลับมาเล่นได้ดุดันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มีเจมี่วาร์ดี้นะครับเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ3ตัวรุกก็จะมีมาร์คอันไบตันนะครับเจมส์เมดิสันแล้วก็ฮาวิบานนะครับในขณะที่เชลซีวันนี้นะครับไม่มีเตโมแวร์เนอร์นะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับเช่นเดียวกับเบนชีเวลนะครับแล้วก็ คาร์ลัมมัสสันโอดอย3คนนี้เจ็บส่วนตัวที่ไม่ฟิตอย่างไคฮาแวร์เตียโกซินวาแล้วก็มัตโตโควาซิตนะครับที่เจ็บมาจากเกมที่พวกเขาแพ้ลิเวอร์พูลนะครับในเกมเอครับรอบชิงชนะเลิศวันนี้ไม่น่าจะลงสนามนะครับดูแฮนดิแคปคู่นี้ดูแพงนะครับเพียงแต่ว่าชอบเลสเตอร์มากกว่าเพราะว่าเลสเตอร์ช่วงหลังเล่นดีแล้วก็พวกเขาไม่มีอะไรต้องเน้นวันนี้ยังไงก็เล่นเต็มที่นะครับดูแล้วไม่น่าแพ้เชลซีขาดนะครับไม่ว่าเชลซีลุกจะมีเมสันเมาส์ ฮาคิมซีเยกแล้วก็ลูกากูยืนเป็นหัวหน้าตัวเป้าแต่วันนี้เชื่อว่าเลสเตอร์แพ้ไม่ขาดลองเลสเตอร์ไปนะครับฝากไว้2ตัวต่อแอสตันวิลล่าแล้วก็ลองเลสเตอร์นะครับคืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุข ในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ